Hollywood Game Night Thailand
วังนี้ช่างมาเพราะคงนี้เขาจักให้ คงนี้เขาจักให้ เขาโองให้เรียบร้อยแล้ว
อุ้ยลูกสบายเลยอะเขาถืออะ นี่ดูดิ
พูดตามตรงเริ่มรำคาญลูกตัวเอง
เรือภาษาจีนเขาเรียกอะไรห้าง
ห้างเพ้ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้า เตรียมตัวรับความฮากันให้ครื้นเครงแบบไม่ต้องเกรงใจใคร ในรายการ Hollywood Game Night Thailand วันนี้นายฝรั่งเสิร์ฟความสนุก ชวนนักแสดงจากแก๊งหอแต๋วแตก มาแบกความฮานำทีมโดยเจ๊แต๋วจตุรงค์โพธารามโก๊ะตี๋อารามบอย และเจ้าของหอพชร์อานนท์
ตอนนี้มันจะลงตัวที่หอแต๋วแตกแหกหลีหู
ไปสร้างพระราชวังมาแล้วนะครับ
สร้างแล้ว
กำลังสร้างอยู่
สร้างตำหนักเฉยๆสร้างไอ้ในท้องพระโรง
อ๋อท้องพระโรง
ท้องพระ
เดี๋ยวนะ ท้องพระโรงมันลิเกนะ
ต้องมาเจอกับศึกสายเลือดสายฮานำทีมโดยใบเฟิร์นภัสกร ฟรอยด์ณัฏฐพงษ์และซีนภัทรากร
คือเป็นแม่น้ำแม่น้ำเขาต้องมีอะไรมีอะไร
คลอง
อีกอันหนึงที่ชื่อเขาเรียกว่าอะไร เวลาโพสอะไรโพส
โพสไม่ไปดีกว่า
ประเทศจีนค่ะที่แบบว่าเขาเอาไว้เก็บศพของพวกแบบ
สุสาน
เวลามีบ้านแล้วมันจะมีเป็นอะไร
สุสานห้อง
ห้องอะไรที่เขาใหญ่
สุสานฮ่องเต้
อะไรฮ่องเต้สุสานจอจาน
สุสานจตุรงค์ฮ่องเต้
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ชัยชนะนี้จะเป็นของใคร ระหว่างรุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่ ไปเอาใจช่วยกันได้ตอนนี้เลย
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สบายปาร์ตี้กันเองฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์ ทุกวันอาทิตย์ครับ6:20 น.ทางช่อง 3 แห่งนี้ วันนี้
เดี๋ยว เดินทำไม
โดนตบนี้เลยเนี่ย
ต้องมีแท่งนะ
เป็นห้องเงาเนี่ย
ไม่ได้เป็นแท่งเป็นที่เหยียบครับ
เหยียบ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 
แบบว่าเป็นที่สำหรับนั่งคงเรียวมีไหมคือไม่ได้นั่ง
ไม่อยากจะสุงสิงกับคนเหล่านี้
ไทเฮาหลีหูไทเฮาหลีหู
อยากได้ที่นั่งคนเดียวเหรอคะ
คุณเป็นใครคะ
คุณคะ ผมเป็นคู่แข่งไม่อันนี้อยากได้ที่นั่งคนเดียวเหรอ
ใช่
อ้าวปกติแล้วชีวิตนี้กับครอบครัวก็อยู่คนเดียวยังไม่ชินอีกเหรอ
ว่าไปว่าไป
สาเหตุที่ฉันอยู่คนเดียวทุกวันนี้ ก็เพราะว่าช้างเนี่ย ตักแล้วซึ่งแม่เธอกับเธอ
โอ้ย
ตัดแล้วด้วย
ตัดแล้ว
เลิกกันแล้วกับแม่เขา
เลิกเมื่อไหร่
เมื่อวันซืน
เร็วจังเลย
เธออาจจะไม่รู้ เธออาจจะไม่รู้แต่ไม่ว่างซืนฉันกับแม่
แต่คุณไม่ใช่พ่อดิฉันค่ะ
ทำไมคะ
ลุคนี้พ่อดิฉันก็คือลุงลง
โอ้ย
ขายลูกชิ้นหมูหัน
วันนี้ฉันมาเพราะคงนี้เขาจัดให้ คงนี้เขาจัดให้ เขาโอนให้เรียบร้อยแล้ว
โอนให้เรียบร้อยแล้ว
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
นี่ยังไม่ได้เริ่มถ่ายด้วย
อยากถามว่าดีกันแล้วเหรอ
เอาแล้วต้องเคลียร์อย่างนี้ต้องเคลียร์
ดีกันแล้ว
เมื่อวานคายบล็อกไลน์แล้ว
ใครบล็อกใคร
สาเหตุคือไม่โอนตังค์ให้
ก็เลยบล็อกไลน์
ก็เลยบล็อกไปเกือบเดือน
เฮ้ยแล้วตอนนี้ทำไมเขา
คายแล้ว
ไลน์บล็อกอ่ะ
เราคายบล็อกให้เขาแล้ว
เพราะว่ามันมีอะไรเข้ามาสลิป
เงิน
ได้เงินแล้ว
ไม่รายการบอกพี่พศตามพี่ลงให้หน่อยไม่รับสายไม่อะไรเลยเนี่ยเราก็เอ๊ะเราปากแล้วใช่ไหมก็โอนเลย
ปั๊บเป็นไง
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่ใช่ด้วยคำพูดครับ
ไม่แต่ปกติอะทุกงานการแสดงเราจะต้องไปแสดงก่อนแล้วเราถึงค่อยรับเงินไม่ใช่หรอ
ใช่
นั่นคือของอื่นไม่ใช่ เดี๋ยวนะ พอแล้วพอแล้วสบายใจแล้วเล่นเลย
เอาอยากร้องอยากเต้นซีสมาย อ้าวขอบคุณมากวันนี้มาปาร์ตี้สีสันจัดจ้านมากสำหรับบ้านนายฝรั่งวันนี้นะครับก็เพราะว่าปาร์ตี้ของเราเชิญแก๊งนักแสดงจากภาพยนตร์หอแต๋วแตก ขอต้อนรับนะครับคุณจตุรงค์โก๊ะตี๋และคุณพชร์อานนท์ หัวหน้าทีมของพวกคุณครับคุณเจมส์ คุณเจมส์ทำอาชีพอะไรครับ
เซลล์ครับ
เป็นเซลล์
ครับผม
คุณ happy กับลูกทีมไหมเราเปลี่ยนได้หมดเลยนะ
บิ๊กดูกลัวนะไม่เจมส์ดูกลัวนะ
ได้เลยนะ
ครับผม
ถ้า100,000ได้ไปเอาไปทำอะไรดีคุณเจมส์
ขอเก็บไว้ก่อนดีกว่าครับ
ขอเก็บไว้ก่อน
แต่ว่าถ้าเขายังคิดไม่ออกว่าจะเอาเงินแสนไปลงทุนอะไรตอนนี้ลูกชิ้นหมูหันคุณลุงลงกำลังเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้ว
เอาแล้ว
สามารถไปช้อนหุ้น
นี่คุณไปเจอร้านมาแล้วนี่
โอ้โหสุดยอด
แถวนี่ยาวถล่มถล่มเลย แถวคุณชายนะบังหน้าร้าน
happy กับลูกทีมนะเพราะทีมของคุณต้องปะทะกับกวนซุปตาสุดหาหน้าตาดี อ้าวขอต้อนรับเลยครับคุณเฟิร์นคุณซีและคุณฟอย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หัวหน้าทีมของคุณคุณอันอันสวัสดีครับอันอัน
สวัสดีครับ
อันอันทำอาชีพอะไรครับ
เป็น PR ค่ะ
PR อยู่บริษัทเดียวกันเปล่า
ไม่ใช่
คนละบริษัทนะโอเคไอ้ฝั่งนี้เซลล์ฝั่งนี้ PR บริษัท PR เป็นบริษัทที่
เปล่าค่ะเป็น PR
เป็น PR ของบริษัท
ร้าน
PR ร้าน อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
ร้านบูธเหม่งจ่ายค่ะ
บูธเหม่งจ่าย
แค่นี้
วันนี้เลิกวันนี้เลิกพวกเราไป
ได้ใจเย็นนาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้
บูธเหม่งจ่ายเมื่อไหร่ที่บอกติดกับแอดการ์ดใช่เปล่าแอดการ์ด
ไม่รู้ดีไอ้ขับรถผ่านอะไอ้ขับรถผ่านมันเคยผ่านอยู่แล้วแต่ว่า พ่อดิฉันไม่เคยไปใช่ไหมร้าน
ช่วงหลังอยากจะไปนั่งร้านที่มันมีผู้ชายแล้วได้หรอ นั่งแล้วก็มีผู้ชายแบบว่าคอยลิงหน้า
บาโฮสบาโฮส
แถวไหนมีมั่ง
มีไหมมีไหมร้าน
ไม่มีไม่แนะนำ
เล่นกับเขาบ้าง
จับผิดเดี๋ยวก็
ไม่จะขายของให้ลูกลูกไม่บอกไม่ต้อง
ลูกไม่ให้ด้วยดูดิ
ไม่ว่าจะขายของหรอกเดี๋ยวก็โผล่ไปแล้วก็ไหนตัวไหนยุ่งไอ้เฟิร์นตัวไหนยุ่งไอ้เฟิร์น
ไม่เราทำอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
จริงห่วงลูก
ไม่ได้มังไม่รู้ตัวว่าไม่ห่วงมังนางแล้ว
100,000เอาไปทำอะไรครับ
จะไปจัดงานบวชให้พี่ชายค่ะ
งานบวชให้พี่ชาย
ตอนนี้พี่ชายโกนคิ้วข้างหนึ่งรอแล้ว
รอแล้วนะรอแล้ว
รอแล้ว
วันนี้เป็นกำลังใจให้นะครับเราแข่งกันทั้งหมด5เกมด้วยกันหัวหน้าทีมไหนมีคะแนนสะสมสูงสุดเข้าสู่รอบแจ็คพอตเพื่อชิง 100,000 บาท เริ่มเลยครับเกมแรกของเราก็ต้องใช้ความแข็งแรงโอบอุ้มอืด เลือกมา1คนที่จะถือลูกบอล ฝั่งนี้1คนฝั่งนี้1คนแล้วหลังจากนั้นลูกบอลหล่นเมื่อไหร่จบเกมฝั่งไหนที่ลูกบอลหล่น แพ้
มีอันใหญ่อันเล็ก
มันจะมีลูกบอล2ลูกเอาใครครับ
พี่ลงเล่นยิมมา
พี่ลงแข็งแรงเพราะฉะนั้นคุณ
ขอเปลี่ยนเสื้อผ้า
ขอเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไม่ใช่มันชุดมันไม่ถนัด
เขาโอนแล้วอย่าลืม
โอนขึ้นมา โอนไหม
โอนขึ้นมาด้วย
เอาไงพี่ลงมายืนตรงนี้ก่อนแล้วถือลูกบอลแล้วเดี๋ยวเบรกหน้าค่อยเปลี่ยน เอาฝั่งนี้เลือกใคร
พี่ฟอยค่ะ
พี่ฟอยพี่ฟอย
ผู้กำกับกับนักแสดงพระเอกคู่บุญกันนะเนี่ย
นี่เขาคู่กันตลอดเลยใช่ป่ะ
ใช่กระดึบเลือกกระดึบ
กระดึบ
ไอ้ฟอยเป็นตัวกระดึบ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาลูกบอลออกมา วิธีการคือคุณต้องเอาชื่อจริงของเขาคำเชื่อมและความหมายใส่เข้าไป พร้อมแล้วมาดูว่าจะตอบยังไงกับภาพนี้
นภัสวัด
วัด เจ้าหน้าที่ธุรการ
นภัสวัดตึงตึงตึง
ธุรกิจ
เสมียน
นภัสวัดเสมียนนั่นคือคำตอบที่ต้องตอบให้ได้ มาดูกันครับว่าคู่แรกจะเป็นใครเอาไขว้เลยฮะคุณโกติคุณเฟิร์นมาเลย
ลำบากไหมเนี่ยชุดนี้ลำบาก
พอตัวพอตัว
พร้อมเตรียมตัวภาพมา กดแล้วครับ
สิริพรอ้อนผัว
สิริพรอ้อนผัวใช่ไหมครับกรรมการ โอเค
ถือเลยถือเลยครับอย่าดื้อ
ไงล่ะ
เกมคือ
คู่ต่อไปครับคุณซีนคุณพชร์อานนท์มาเลยครับ ดูซิว่าลูกบอลใครโอ้โหลูกต่อไปไม่ธรรมดา ลูกต่อไปใหญ่แล้วนะพี่พชร์ พร้อมภาพมา
สีกดเลยสิสีกดเลยสิ
สีกดแล้วครับ
อะไรอะไรอะไร
โจอี้
อะไรอะไรอะไร
ภูสิทธิ์ติดกะหรี่
เขาตอบไปแล้วเหรอไว้
ใช่ไหมคะ กะหรี่ปั๊บก็ได้ค่ะ
โอเคภูสิทธิ์ติดกะหรี่ปั๊บครับกรรมการว่าไงครับ เอาได้
ไม่มีปั๊บ
ถ้าไม่มีปั๊บคือหนูผิดเลย
ต้องตบก่อนเลย
ถ้าเป็นกะหรี่เฉยๆไม่ได้ครับอย่าให้หล่นลูกบอลหล่นปุ๊บเนี่ยจบเกมเลยนะครับ
พอแล้ว
พอแล้วเอ้า มาหัวหน้าทีมบ้างครับกับที่ คุณแจมคุณอนันต์มา เตรียมตัวนะครับพร้อม ภาพมา
กดเลยเดินกดเลย
กดแล้วครับคุณแจมครับ
นภพาลาบวชครับ
นภพาลาบวชใช่ไหมครับ
ใช่
อัน เอาให้เลย
น่ารักอ่ะลูกบอลน่ารักอ่ะ
สบายสบาย
โอเค วนต่อครับเฟิร์นมาเฟิร์นกับโก้มาเลยครับเชิญ
ลูกสบายเลย นี่ดูดิ
พูดตามตรงเริ่มรำคาญลูกตัวเอง
เอาสั่นไปอันไหมเอาสั่นไปอันไหม
เล่นเล่น
เขายังไม่โทรเขายังไม่พูด
พร้อมภาพมา เอาโก้ได้โก้ได้
กดก่อนภาพมาอีกอ่ะ
การก้าวสาว ผ้าไหม สาวไหมการก้าวสาวไหม
การก้าวสาวไหมใช่ไหมกรรมการ ได้ เอาว่าให้เฟิร์นเฟิร์นให้ฟอย
ไหวแล้วไหวแล้ว
ตีก่อนตีก่อน
มาคู่ต่อไปเฮ้ยบอลเสมอกันละ สูสีอันเนี้ยถ้าทางมีล่วงแน่นอนพร้อม
เอาละ เอาละ
อันใหญ่นะ
เอาได้อานนท์
ใจหนูจะตั้งใจ
ภาพมา
ไป
อรไทยตะไบ สิ่งที่งอกจากเล็บ อรไทยตะไบเล็บ
อรไทยตะไบเล็บใช่ไหม
อรไทยตะไบเล็บ
จบเลย
ได้อยู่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 ลงได้
ได้อยู่
เรียบร้อย
ลงได้ลงได้
พี่พศยังได้อยู่
ใส่ข้างนี้
ได้ยังไงวะ
เอานี่ ได้ไหมได้ไหมได้อยู่
ได้ว่ะ
โอเคต่อเลยต่อเลยได้ มาโอ้ทางนู้นก่อนหัวหน้าทีมอันมา โอเคยังได้อยู่พร้อมภาพมา
ไป
เอาได้แล้วอัน
คชาพาฝ่าไฟแดงค่ะ
คชาพา
ผ่าไฟแดง
ผ่าไฟแดง
ฝ่าไฟแดง
คชาพาฝ่าไฟแดงใช่ไหมครับกรรมการ ได้
ได้อยู่อีกอันนึงได้อีกอันนึงได้อีกอันนึงยัดไปยัดไป
สบายสู้ไปสู้อย่ายอมไม่ยอม
กลางตรงกลาง
ตรงกลางตรงกลาง
ขอโทษนะครับ
ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ เอาจบเกม
คือยื้อพยายามแล้วพยายามสุดกั้นแล้วไอ้นี่ก็จะไปไอ้นี่ก็สั่นไอ้นี่ก็ค่อยๆค่อยๆลงมา
ใช่ไหม
มันไม่ไหวจริงๆยอม
มันก็ต้องยอมกันไปไม่เป็นไรเพราะคะแนนมันก็ไม่ได้ห่างกันมากมายแค่นี้ก็แข็งแรงมากแล้วขนาดใส่ชุดนี้มาเล่นนะ
แต่เดี๋ยวเบรกหน้าเปลี่ยนชุด
เดี๋ยวเบรกหน้าให้เปลี่ยนชุดเลยถ้าเกิด
แต่ว่าน้าทำไมตอนน้าถือแล้วน้ามองอาฆาตหนูอะหนูผิดอะไรอะหนูเป็นคู่แข่งนะ หนูก็ต้องเอาชนะทีมนะ
อยากให้เมื่อ 20 ปีหวนกลับมาไหม
แหมเก่งเลย
น้าทำอะไร
แบบตีเลยอะ
ใช้มือด้วย
ตอนนี้ทีมอันอันนำอยู่ 4-0 นะครับเดี๋ยวกลับมา กับเกมต่อไปเพลงดีคีย์เดียว
สำหรับเกมแรกนะครับเกมโอบอุ้มอึดนะครับเกมนี้ต้องขอบคุณลุงลงมากนะครับเพราะว่าชุดของลุงเขาอาจจะไม่ถนัดแต่เกมหน้าบอกเลยว่าเมื่อลุงเขาเปลี่ยนชุดแล้วลุงเขาเอาจริงแน่นอนฝากเป็นกำลังใจให้กับเกมต่อไปเกมเพลงดีคีย์เดียวให้ด้วยนะครับ
คน เดิน ถนน
กดแล้วครับคุณซีน
เฮ้ยหนูได้ใช่ไหม
หนูได้
คนเดินถนนคนหนึ่งจะทำ
มันกดอยู่คนเดียวหนูได้ใช่ไหม
คนเดินถนนนะดิ
คนเดินถนนนะดินะครับเราเอาหมดเลยนะคนเดินถนนอดีด้วยนะ